5 อาการไอที่อันตรายสุดๆ อันตรายถึงชีวิตนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องอาการไอนี่แหละครับ 5 อาการไอที่อันตรายสุดๆ อันตรายถึงชีวิตนะครับ บอกเลยครับว่าอันตรายมากๆ แต่ถ้าท่านฟังจนจบนะครับ แก้ไขได้ป้องกันได้ครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปครับ 5 อาการไอที่อันตรายถึงชีวิต แต่แก้ไขได้ครับ ถ้าท่านฟังจนจบครับ โอเคครับสำหรับเรื่องของอาการไอเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเนาะใครเคยไอ 3 วัน 5 วันติดต่อกันเนี่ยนอนไม่หลับเลยทุกข์ทรมานมากๆ ไอแบบนั้นเนี่ยยังพอไหวครับ ไอแห้งๆจากอากาศเปลี่ยนไอมีเสมหะจากไม่สบาย แล้วก็แค่ทานยาแก้ไอใช่ไหมครับ หรือว่าทานน้ำอุ่นเสริมเข้าไปนะครับ นอนพักผ่อนให้เพียงพอแบบนี้ก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านไอแล้วมี 5 อย่างนี้ร่วมด้วย ผมบอกเลยว่าอันตรายสุดๆครับ มาดูอย่างแรกกันครับ นั่นก็คือไอเป็นเลือดครับ ไอแล้วมีเลือดปนออกมา บางทีออกมาเป็นก้อนออกมาเป็นถ้วยเลยนะครับ อันตรายมากๆ แบบนี้ให้สงสัยอันแรกเลยครับ มะเร็งปอดนะครับ มะเร็งปอดนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีโรคเดียวนะครับ ถ้าสมมุติว่าไอแล้วออกมาเป็นเลือดเป็นมะเร็งปอดนะครับ จะต้องมีอย่างอื่นร่วมด้วย เช่น น้ำหนักลดนะครับ ไอเรื้อรัง มีต่อมน้ำเหลืองที่คอ อะไรแบบนี้ค่อยสงสัยมะเร็งปอด แต่ถ้าไอเป็นเลือดแล้วมีไข้ต่ำๆตลอดเป็นมาหลายเดือนนะครับ มีน้ำหนักลดบ้าง อาจจะสงสัยวัณโรคก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมีหลากหลายแต่ถ้าไอเป็นเลือดพบแพทย์ด่วนครับ มาต่อกันที่ข้อที่2ครับ ไอเรื้อรังนะครับ การไอเรื้อรังเนี่ยอันตรายไม่น้อยกว่าไอเป็นเลือดนะครับ ไม่ใช่แบบเฮ้ยไอเรื้อรังไม่เป็นไรหรอกเป็นครับ ไอเรื้อรังเนี่ยมีคำจำกัดความก็คือไอมากกว่า 8 สัปดาห์ขึ้นไป แต่เมื่อไหร่ท่านก็ตามนะให้ผมแนะนำนะ ท่านไอมากกว่า 1 สัปดาห์ มากกว่า 4 สัปดาห์ <laughs> ควรพบแพทย์แล้ว ไม่รู้จะทนทำไมนะครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ไอมากกว่า 8 สัปดาห์ เราจะวินิจฉัยว่าเป็นภาวะไอเรื้อรังนะครับ จะมีสาเหตุเช่น หลอดลมอักเสบเรื้อรังนะครับ ถุงลมโป่งพองนะครับ และก็มะเร็งก็เป็นไปได้ครับ นะครับวัณโรคเมื่อกี้ก็เป็นไปได้นะครับ มะเร็งเนี่ยไม่จำเป็นต้องไอแล้วเป็นเลือดนะครับ คือ ถ้าไอตัวเนื้อมะเร็งเนี่ยมันไม่ไปโดนเส้นเลือด หรือมันไม่ได้ไปทำร้ายกับ ผิวเซลล์อะไรมากมายเนี่ยมันก็ไม่ได้ไอเป็นเลือดนะครับ มันก็กระตุ้นให้เราไอเฉยๆ เพราะฉะนั้นการไอเรื้อรังนะครับ มีน้ำหนักลด มีต่อมน้ำเหลืองที่คอ ก็สงสัยมะเร็งได้ครับ หรือวัณโรคก็ไม่จำเป็นต้องไอเป็นเลือดนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นได้อีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามไอเป็นเลือด ไอเรื้อรัง พบแพทย์ด่วนครับ มาต่อกันที่ข้อที่3ครับ ไอแล้วแสบหน้าอกครับ เสียงแหบ ไอแล้วแสบหน้าอกเสียงแหบให้ถึงภาวนึกถึงภาวะกรดไหลย้อนครับ กรดไหลย้อนเนี่ยบางครั้งจะมาด้วยอาการไอเรื้อรัง แล้วก็มีเสียงแหบร่วมด้วย รวมกับทั้งแสบแน่นหน้าอกนะครับ พวกนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบไม่ได้นานมากนะก็ไม่เป็นไร แต่ผมบอกเลยถ้ามีเสียงแหบเนี่ยแปลว่าเป็นมานานแล้วนะครับ และถ้าเราปล่อยให้เป็น 5 ปี 10 ปี 15 ปีนะครับ เซลล์บริเวณหลอดอาหารเนี่ยจะโดนน้ำกรดเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าทำร้ายอยู่ทุกวัน และมันจะกลายเป็นเซลล์ร้าย ซึ่งเปลี่ยนแปลงเป็นเนื้อมะเร็งได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ การที่เราจะมาปล่อยให้กรดไหลย้อนมาเป็นแบบเป็น 10 ปีอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ ต้องรีบรักษานะครับ โอเคครับ มาต่อกันที่ไอชนิดที่ 4 ครับ นั่นคือไอแล้วนอนราบไม่ได้ มีเสมหะสีชมพู แบบนี้ครับ นึกถึงภาวะหัวใจวายครับ รีบไปโรงพยาบาลโดยด่วนครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านมีน้ำท่วมปอดครับ ท่านจะนอนราบไม่ได้นะครับ ภาวะมีน้ำคั่งอยู่ในปอด หัวใจไม่สามารถที่จะสูบฉีดเลือดไปได้นะครับ แบบนี้ครับจะเกิดภาวะ มีเสมหะนะครับ น้ำคั่งในปอดแล้วไอออกมามีสีชมพูจางๆได้นะครับ กลไกไม่ต้องไปซีเรียสนะ เราไม่สอบหมอ เอาแค่ว่ามันจะมีอาการอย่างเงี้ย นอนราบไม่ได้หรือนอนกลางคืนแล้วตื่นขึ้นมาหอบต้องมาก้มหน้านอนแบบนี้มีภาวะหัวใจวาย รีบไปหาหมอโดยด่วนนะครับ มาต่อกันที่การไอชนิดที่ 5 ครับ อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันครับ นั่นคือไอแล้วมีเสียงวีดขึ้นมาเลยนะครับ วีดในอกนะครับ แบบนี้เป็นโรคหอบหืดและเป็นเยอะครับ คือปกติเราเป็นโรคหอบหืดมันอาจจะเหนื่อยธรรมดาไม่ถึงกับมีเสียงวีดขึ้นมานะครับ ถ้าท่านไอเยอะๆนะครับ แล้วมีเสียงวีดขึ้นมานะครับ แล้วหายใจหอบเหนื่อยบางทีหายใจจนจมูกบานเลยนะครับ แบบนี้ครับเป็นเยอะต้องรีบไปโรงพยาบาลไปพ่นยานะครับ บางคนเนี่ยโอ้โหหอบเหนื่อยมากนะครับ รักษายากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อาการไอ 5 อย่างที่ผมเล่ามานี้นะครับ ถ้าท่านรู้ก่อนรักษาก่อนแก้ไขได้ครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
วิกฤตโควิด ยิ่งช้า ยิ่งสูญเสีย ถ้าเราสามารถประเมินความเสี่ยงได้เร็ว คัดกรองผู้ป่วยได้เร็วขึ้น เท่ากับจะช่วยให้ผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาได้เร็วขึ้น ช่วยลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อ และลดการสูญเสียชีวิตได้
และข้อดีของการมีคุณหมอใกล้ๆตัว คือเราสามารถปรึกษาเรื่องโควิดได้ทันทีเลยค่ะ ได้คำตอบทุกข้อสงสัย เช่น เราเสี่ยงแค่ไหน ต้องทำยังไงต่อ ที่สำคัญคือปรึกษาคุณหมอได้ทุกที่ ทุกเวลา เหมือนอยู่ที่ไหนก็ใกล้หมอค่ะ แค่โหลดแอป Doctor A to Z ลงทะเบียน เลือกให้คำปรึกษาโควิดฟรี เลือกแพทย์ เริ่มคุยกับคุณหมอได้เลยค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งช่องทางในแบบ Fast Lane เพื่อช่วยให้ทุกอย่างเร็วขึ้น ลดความแออัดในโรงพยาบาล ลดความเสี่ยง ลดความสูญเสีย เพิ่มโอกาสการรอดชีวิต จากทีมแพทย์โควิดจิตอาสาในมือคุณกว่า 400 ชีวิต เราจะร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิดในครั้งนี้ไปด้วยกัน